ผมวันนี้ร้าน Terbikeshop นะครับร้านลึกลับแห่งหนองจอกนะครับ วันนี้ร้าน Terbikeshop นะครับผมเราพามาชมรถเข้าใหม่นะครับ เป็น rare item ที่แบบว่าหายากโคตรๆเลยนะครับ
ใช่
นั่นก็คือ Honda CB 650 F แต่มันไม่ใช่ F ธรรมดา มันคือ 650F โค้งขาว
ใช่ครับ ตัวนี้เป็นตัวปี 2016 เนอะ
ถูกต้องครับ
มันจะทำออกมาคู่กับตัวโครงแดง
มันมีโครงขาวด้วย
มีโครงขาวแล้วก็โครงแดงมีสองโครงจะทำผลิตมาเฉพาะในปี
ใช่ ใช่
2016 เท่านั้นนะครับ
ใช่ครับคันนี้เปิดราคาอยู่เพียง เงินสด
159,000 บาทเท่านั้นเอง
ใช่ครับผมเปิดราคาเงินสดย้ำอีกที 159,000 บาทเท่านั้นนะครับ
ใช่ ใช่ครับผมราคาเงินสด 159,000 บาทนะครับแต่เดี๋ยวก่อนแต่พี่ <laughs> เป็นทีวีไดเรกเฉยไปต่อเราให้ดู
เพียงถ้าท่านโทรมาพอ
detail รอบคันนะครับ
ครับคันนี้นะครับผมชิวหน้าแต่งนะครับผม
ผมบอกกันนะครับนี่คือรถปี 2016 นะครับได้ดูสภาพของเขาซะก่อน
โคตรเงา ปกติมันด้านไม่ใช่หรอ
สวยมากนี่สวยมากจริง
เงาเนาะเงา
ว้าทำไมมาดูเงาวับขนาดนี้
นั่นน่ะสิ
แหมอารามตาจริงๆนะฮะ เงาไหมครับ
เงา
ผมบอกแล้วครับอารามตานี่ มีกาบหม้อน้ำ
นะครับ
ท่อใสๆกันล้ม มีมาให้เลย
ใช่แล้ว
ครับ พร้อมใช้งานแต่ว่าไม่ใช้จะดีกว่า
ทำไมเป็นงั้นน่ะ
<laughs> ท่อผ่านะครับเสียงนุ่ม
ใช่แล้วนะครับ
เสียงนุ่มเลยเดี๋ยวเราจะสตาร์ทให้ฟัง อันนี้เป็นล้อสีอะไรเขาเรียกเลมอนนะ มันจะเป็นเขียวแบบสว่างมากนะในกล้องผมอาจจะดูแบบ
สีเขียว
ไม่เดี๋ยว มันอาจจะไม่ค่อยสว่าง
แต่คันจริงนี่แบบสะดุดตามากอ่ะเนอะ
แต่ของจริงคือแบบว้าวมากนะ
ถูกต้อง
อันนี้ยางหน้าหลังคือเหลือๆเลยนะครับ
บังหรือเปล่า ว้าว เปล่าเนอะ หายเดิมนะครับผม
ไฟท้ายเดิมนะครับ มาตรงนี้
โทสเตอร์เรือ
พร้อมใช้งานกันไปเลยนะครับผมกับสภาพแบบนี้เลยปี
ถูกต้องนะครับ
2016 นะครับเน้นย้ำเจ้าของดูแลดีมากนะครับ
ใช่แล้วครับ
สวยงามอร่ามตาโครงนี่ยังขาวอยู่เลยโอ้โหดูดิ
โอเคครับ ขาวไหม
ขาวจั๊ว
โชคเขาสีขาวนะเอกลักษณ์ของตัวนี้ครับ
โชว์ขาว
โค้งขาวโชคสีขาว
ขาวอร่ามตาดูสะอาดตามากนะครับ
แน่นอน
ถังน้ำมันก็เฮ้ยมันว้าวขนาดนี้วะเนี่ย
เงา ว้าว
ว้าวนี่ผมให้ดูเลยนะฮะฉ่ำเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบผมลงน้ำยาอะไรกันเท่าไหร่นะดูนี่
ไม่ได้ลงน้ำยาเลยนะ
แต่อันนี้คือมันเงาของมันดิ
มันเงาของมันเองนะ
ดูมือผมยังเปิดเลย มือผมได้เปิดจริงๆเรามาดูกันนะครับว่า วิ่งกันกี่โลแล้ว สำหรับปี 2016 ตึ๊ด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 
35,237 กิโลหูปี16
35,000สำหรับปี 16 คือโอ้พระเจ้ามันวิ่งน้อยขนาดนี้ซาร่า
ปีหนึ่งนี่วิ่งไม่ถึง1,000 โลเลยนะ
ใช่ไหมถ้าคำนวณกันจริงๆนะปีหนึ่ง10,000 โลถึงไหมไม่ถึง
ไม่ถึง
ปีหนึ่ง10,000 โลไม่ถึงอยู่แล้ว
โหวิ่งกันแค่200-300 โลมั้งเนี่ยปีหนึ่งเนี่ย
มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันดีกว่า
มาเรามาฟังเสียงท่อกันดีกว่านะครับ
ครับผม
เป็นท่อผ่านะครับ
ฟังเสียงเครื่องก่อนอันดับแรกด้วย ความเงียบ
นะครับใช่แล้ว
เฮ้ยทำไมมันเงียบขนาดนี้พระเจ้า ผมก็เวอร์ไปเนาะบางทีผมก็พูดเวอร์ไปหน่อยแต่มันเงียบจริง
เงียบกริบ
ในไล่มาที่ท่อนี่คือท่อนุ่มมากนะครับ
ใช่มาเบอร์ในท่านผู้ชมแล้วก็ลูกค้าผู้น่ารักหลายๆท่านของร้านเรากันดีกว่านะฮะ
เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลหน่อย พอแล้ว
จะรอบตัดก็เกรงใจ
ผมบอกเลยว่านุ่มมากสำหรับรถคันนี้นะครับผมถ้าใครชอบสไตล์แบบว่า
เสียงนุ่มนวลชวนฝัน
นุ่มๆขับหล่อๆคันนี้เป็นตัวเลือกที่ดีเลยย้ำอีกครั้งนะครับคันนี้ปี 2016 เปิดราคาอยู่เท่าไหร่
159,000 บาท
ใช่ครับ <laughs> ทำไมอ่อยจังอ่ะไม่มั่นใจเลยอ่ะ
ดูตาดิ
ไม่ไหวแล้วใช่ไหมราคา 159,000 บาทนะครับผมย้ำอีกครั้งนะครับและคันนี้ผมบอกก่อนเลยประวัติดีเริ่มต้นฟรีดาวไปเลยนะครับผมฟรีดาวอีกแล้วโอ้โหช่วงนี้
พี่ดาวแก้ว ว้าว
ประวัติดีเราฟรีดาวอย่างเดียวนะครับเราดันจบอย่างเดียวนะฮะช่วงนี้
ว้าว ว้าว
ว้าว วันนี้ผมทำคลิปด้วยแล้วก็จะมี CBR 650 RF คันนี้ผมก็ทำคลิปรีวิวไปแล้วเมื่อสักครู่นี้เหมือนกัน
ถูกต้อง
ฝากไปดูด้วยแล้วก็ กดติดตามก็ได้นะครับถ้าใครกำลังหา CBR อยู่ผมมีไม่ได้มีแค่คันนี้ ผมมีนู่นข้างในด้วยกับอีกมหกรรมอีกมากมาย
ยังมีหลายคันเลย แดงแปร๊ดเลย
นี่ 07 ก็มีนะครับ Dark Side of Japan ของเราแล้วก็ข้างในอีกมากมายแต่ว่ากระจกมาสะท้อนอ๋อมองไม่เห็นเลย
จะเห็นไหมเนี่ย
ผมบอกเลยว่าแน่นๆ
แนะนำ ลูกค้านะครับ มาดูดีกว่า ถ้าดูอย่างเงี้ยมันไม่รู้เรื่องหรอกจริง
ใช่ครับต้องเข้ามาดูนะฮะ
มาดูด้วยกับตานะครับว่าร้านเราถึงจะเป็นร้านเล็กๆแต่หายากชิบหายนะครับ
ใช่ครับบอกแล้วเอ้ยหาง่ายอยู่แหมร้านเราติดถนนเรียบวารีนะครับผมวิ่งมา เส้นหลักเลยวิ่งเข้ามาชุดนี้กำลังก่อสร้างเนาะหมู่บ้าน นี่วิ่งเข้ามาปุ๊บเจอแน่นอนถ้ามาจากฝั่งมีนบุรี ก็ทางโน้น ก็อยู่เราเจอเลยเราติดถนนใหญ่ ตรงนี้หมู่บ้านปรึกษาป้ายใหญ่ๆตรงนี้ครับ นี่หน้าร้านตรงนี้ โอเคฝากช่องทางการ ติดตามด้วยนะครับมีทั้งเฟซเอ้ยอะไรไม่ใช่เฟซ
เฮ้ยคุณไม่น่าพูดเลย
<laughs> ตายแล้ว มีทั้งเพจ Facebook Line แอดแล้วก็ TikTok YouTube เราทำไว้ค่อนข้างที่จะครบแล้วนะตอนนี้กำลังอัปเดตเรื่อยๆเนาะ <laughs> ผมไปดีกว่าผมยิ่งพูดแล้วเหมือนขยี้ตัวเองไงไม่รู้ <laughs> โอเคครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกับ CB
สวัสดีครับผม
650 F
นี่ครับ
2016 โคขาว สวัสดีคร
สวัสดีครับผัม
บ
ไปครับ